สวัสดีครับสำหรับในวันนี้เราจะมาอยู่ใน process ของการ composite นะเราจะมา composite งานที่เราทำเป็น เอ็น เอฟ ที Art ก่อนหน้านี้เนี่ย Right CG ได้มีการแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Nuke นะครับ โดย Nuke มีแบบ Indie License นะครับ ราคาเอื้อมถึง แล้วก็เป็นโปรแกรม เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะทำได้ครบทุกอย่าง โดยเฉพาะสายงาน Visual Effect เนี่ย Nuke ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องไปยังโฟลเดอร์นะครับที่เก็บภาพที่เรา render เตรียมไว้ ในที่นี้ของผมเนี่ย ภาพทั้งหมดเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ Image นะครับ ผมมีการ render ออกมาจากมายาแล้วก็ render เรียงกันไปเลยนะ โดยที่ไม่ได้แยกโฟลเดอร์ในนี้นะครับ ความสะดวกสบายที่เราได้จาก Nuke เนี่ยก็เริ่มต้นจากจุดนี้เลย ถ้าหากเราแยกสิ่งที่เรา render ไว้เป็นแต่ละโฟลเดอร์เนี่ย เราสามารถที่จะลากโฟลเดอร์โยนได้เลยครับ มันจะ detect นะครับทุกๆ image sequence นะครับที่เรียงตัวกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Animation ตัวนี้ที่ผมได้ทำไว้ มันจะอ่านเลยว่า Animation ตัวนี้เป็นเฟรมเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็สุดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าใครมาจากการ Composite โดยการใช้ Premiere มาก่อนเนี่ย เราจะพบว่าเวลาที่เราจะนำ Image Sequence เข้ามา เราจะต้องไปเลือกเฟรมแรก แต่ในนี้ต่างกัน ในนี้ขอเพียงเราเตรียม Image Sequence ไว้ในโฟลเดอร์ก็จะใช้งานได้ในทันทีนะครับเราจะมาดูกันที่ตัว Animation ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาเลือก Color Space ได้ หลายครั้งการ render ออกมาจากโปรแกรม ทรี ดี นะบางครั้งเนี่ยเราจะไม่ render ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ แปด บิตธรรมดา เพราะว่าไฟล์นั้นไม่ได้รองรับการถูกเอาไป post process นะครับ ใน Maya เนี่ยเรานิยมที่จะ render ไฟล์ออกมาเป็นจุด อี เอ็กซ์ อาร์ เพื่อที่จะเก็บข้อมูล bit depth ของภาพก็คือสีแสงนะครับตัวพิกเซลที่เราสามารถเอาไปทำการ post process ได้ทีหลังเนี่ยให้มันอยู่ครบมากที่สุด ดังนั้นเราจึง render ออกมาเป็นไฟล์ สามสิบสอง บิตนะครับใน Maya ใช้จุด อี เอ็กซ์ อาร์ นะครับแล้วก็มี Alpha Channel มาให้ด้วย หลังจากที่เรานำไฟล์จุด อี เอ็กซ์ อาร์ เข้ามาแล้ว อย่างแรกเราต้องมาทำการเลือก Color Space ให้สีกลับมาแสดงแบบถูกต้องตามที่เราเห็นในมายาก่อนก็คือ เราจะใช้งาน Color Space ที่เป็น เอส อาร์ จี บี นะครับเรามาลอง play กันก่อนครับไทม์ไลน์ในโปรแกรม Nuke Play ครั้งแรกมันอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำการ cache ข้อมูลเนี่ยลงไปไว้ที่ hard disk Play ในครั้งแรกมันจะขึ้นเป็นแถบสีเขียวให้เราสังเกตได้ง่าย อันนี้ก็คือเฟรมที่ถูก cache แล้วนะครับ ถ้าผมกลับไป play ที่ต้นเฟรมใหม่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะกลายเป็น speed แบบ real time แล้วนะครับ ในที่นี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะลองทำเพิ่มเติมก็คือการวาง background นะครับ จูนสี การใส่ ramp สีนะครับ จัดการกับเรื่องของขอบแล้วก็มีการใส่เอฟเฟกต์ light wrap เป็นแสงที่ครอบเข้ามานะครับ โดยที่จะทำวิดีโอนี้เป็น timelapse เราอยากจะทำให้ท่านพอเห็น process ไวๆก่อนนะครับ ยังไม่อยากจะมาลง detail ในแต่ละส่วนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหนในการวาง บี จี และทำสิ่งต่างๆ ในแบบที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ เราน่าใช้เวลาทำไปประมาณสัก ห้า นาทีนะครับ วาง บี จี ลงไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Light Wrap จัดการเกี่ยวเรื่องของขอบที่มีการ composite นะครับ มีการปรับสีนิดหน่อยเพื่อให้เน้นโทนในภาพรวมเป็นสีออก warm นะครับ เป็นสีส้มนะครับสำหรับการ composite งานใน Nuke เนี่ย output เวลาเราจะ render ออกมาเนี่ย เราจะ render มันออกมาเป็น image sequence นะครับ ก็คือเป็นภาพที่เรียงกันไปเรื่อยๆ เราสามารถจะ render ไฟล์เนี่ยออกมาเป็นไฟล์ movie ในครั้งเดียวเลยก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหากับการ render ไฟล์ movie คือถ้าหากว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์ที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วเราใช้เวลาในการ render สักชั่วโมงหนึ่ง พอมัน render ไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วปรากฏว่าไฟล์เนี่ยมันมีการ error มันมีการเสียเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราจะต้องเริ่ม render ทั้งหมดใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้นวิธีที่ดีกว่าเนี่ยกับการ composite ในช็อตที่มีความหนักๆ อย่างเช่นพวกช็อต Visual Effect ต่างๆเนี่ย เราต้องการความเสถียรความชัวร์นะครับ เราจึง render มันเป็น image sequence นะครับ แล้ว image sequence ที่ออกจาก Nuke ไปเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกให้สกุลของไฟล์เนี่ยยังคงเป็นไฟล์ สามสิบสอง บิต แบบ Open E X R สามสิบสอง บิต หรือจะไปเป็น ทิป สิบหก บิต หรือจะไปเป็นสำหรับการ Composite ที่ผมทำให้ดูตรงนี้เนี่ยเป็นการ Composite ในแบบเบื้องต้นนะฮะ มีการใช้ node ที่ไม่เยอะ แต่เราจะได้เห็นกระบวนการที่เราทำใน Nuke นะครับ อย่างน้อยเราจะเห็นแล้วว่ามันซับซ้อนขนาดไหนหรือว่ามันดูสะดวกยังไงนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะมาเพิ่มนะครับการ composite ตรงนี้เนี่ยให้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ โดยการไปใช้งานในส่วนของ ทรี ดี Composite ใน Nuke นะเพื่อจะแสดงให้หลายๆคนที่มีความสงสัยว่า Nuke ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ comp comp รูปแบบเดียวกับ After Effects หรือว่า Premiere Pro นะครับ แล้ว ทรี ดี ใน Nuke เนี่ยที่เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เด่นของ Nuke เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ตรงนั้นเราไปดูกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับในวันนี้นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากท่านนะครับ ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ